พี่ฉันอ่อนให้เธอเฉยหรอ
เสียดายอ่ะ อยากได้เนนมา กลับแล้วเมื่อกี้ไปบอกแล้วมันกลับเลย
ได้เยอะว่ะ
เฮ้ย ไม่เอาอยากถ่ายเอง
เป็นเหรอคะ
ถ่ายรูปอ่ะ
77 ตัวแล้วพี่นิกบอก
พี่นิกอยู่ไหนวะ พี่นิกอยู่ข้างหลังนี่อยู่นี่ นิกเตรียม
คนเดียวกัน บอกแล้วว่า
อุ้ยกล้องค้าง
พี่พูดขับรถฟ้านั่งสีสะเทือนอะ จริงเหรอ จริง เลยอ่ะ ไม่ปวดหลังเลยอ่ะ ทำเลยปวดเลย พี่หลังพี่หลัง
บนเวที
มีผีนิดนึง
กินเข้ามาอีกกินเข้ามาอีก กินเข้ามาอีก
โอ้ยแค่ที่ฟันอีกแล้ว
ไม่มี
ลิปสติกเหรอ
เมื่อกี้กดได้รูปเนทมาแล้วขาวแล้วฟันขาวเนทแพรวา ไม่บอกอ่ะบอกแพ้แล้วแค่นี้กลับเลยอ่ะ
กดเนทเหลืองด้วยกดเนทดอก
ของเนททำให้เหลือง
อุ้ย
เนทสองคนเลย พี่บาพี่มีสองคนเลยเหรอ
ไปคนหนึ่งเนี่ย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน่อย
6 ครึ่ง 6:35
พอกำลังออกมานะ
ไป
เอาเขาไม่มา
ถูกแล้ว ของพี่บีของพี่บีไม่ของพี่
เราต้องมีลีลานิดนึงเราเป็น street dance กุหลาบกุหลาบ กุหลาบไม่ใช่กุหลาบ เราไม่กุหลาบ
ไม่มี
ดอกคาเนชั่น
คาเนชั่น
แคลิฟอร์เนีย คาเนชั่น
ร้อนเนาะ ดีเนาะ Thank you ร้อนไหมคะ ไม่ถึงไม่ถึง ชอบลมเนี่ยชอบลม ไม่ไหวแล้ว
ถามพี่นี่ก่อน แล้วก็ลืม นั่งได้ไหม แล้วพี่ปุ๋ยจะออกไงอ่ะ
ไปดิ เข้าไปเลยค่ะไม่ต้องอายไม่ต้องเขินเข้าไปเลยค่ะ
ถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อยแล้ว เสียงอะไรกันเนี่ยจันไม่มองแล้วจันไม่มอง โอเคถ่ายรูปกับพี่
นี่ ถ่ายมานี่นี่
กล้องนี้
นี่อยู่นี่ไป
กล้องนี้กล้องนี้
ถือดอกไม้ค่ะ
เชิญค่ะเชิญ
พี่เก๋มาพี่เก๋นี่ก็ได้มา ไป
ออนไปเร็ว
เอาเปล่า เห็นหน้าพี่เก๋นิดเดียวเอง
ไต้ฝุ่นมา
ทำไมแค้นเขาเหรอ
หลบหน่อยพระเอกมา
บ๊ายบาย
ไม่พ้นไม่พ้น
ไม่ใช่
เต้นเมื่อกี้ไปเคาะรถเขาอ่ะ
นึกว่าชนไปแล้วล่ะ ชนไหมเมื่อกี้
ไม่ชน เสียงมือไบ
โอ้แพงแน่เธอ
กำลังได้เลย
เห็นรูปท็อปหนูไหมอ่ะ
เห็น อุตส่าห์เตรียมจากบ้าน
ฟ้าอย่าขยับมากเห็นมันสะเทือนหน้าใครบ้าง
มา
บอกเองแล้วกัน
ก้มไปเลยขอเราขอนะ
ไหน
พรุ่งนี้เรามา เจอกันพรุ่งนี้ครับ
โอ้ยไปเลย
ก็ไม่รู้ไง
พรุ่งนี้กี่โมงอ่ะ พรุ่งนี้กี่โมง
ก็ไม่เอา
พรุ่งนี้เรามา
อย่างนี้เลย
หลังค่อยหัน
เข้ามาก่อน
เราต้องมาเย็บพวงมาลัยกัน
เงินที่ผมไม่ได้แลกมา
ฮะ
เพราะว่าไปก่อนไม่ที่แบงค์ไม่มีให้ไม่มีแบงค์ใหม่แบงค์เก่า
พี่เข้าใจฟ้าวันนี้ไม่มีอะไรทำโอ้ยน้ำหยด
Water where
จิ้งจก
น้ำไปห้องน้
มาจากห้องน้ำเขา
ห้องน้ำห้องน้
เพดานเพดาน Sorry about that ซึม in the ชัว
เข้าไปแล้วเหรอ
ชัว
โอ้ยอินโดชู
ชูไหม ชู ชู
ชูเปียก
เปียก
ที่สเกต
รองเท้าเปียกก็ถอดรองเท้าออก แล้วเป็นซีทรู
ซีชูถอดแล้วถอดแล้ว
เมื่อกี้
มันไม่อยู่นิ่ง
รูปเบลอ
ไม่อยู่นิ่ง
น้ำมันหยดถ้าทำให้หน่อยน้ำมันหยด
ค่ะค่ะค่ะ
หยดน้ำมันหยด
กระเถิบไปหน่อย กระเถิบไปหน่อยนะคะ กระเถิบไปหน่อย
น้ำมันหยด
อย่าเพิ่งถอยยังไม่ได้ลง
พ่อยังไม่มา
เออพ่อ มายัง
ขอโทษค่ะพี่ดา ขอโทษค่ะพี่ดา
ยิ่งกว่าฟ้าว่ะ ไอ้ฟ้าใจเย็นนะ
แม่เสียงหัวเราะแบบนี้
พี่อย่าหัวเราะ จะร้องไห้ทำไมซึ้งเหรอ
หัวเราะจนน้ำตาไหล
มาม่า
พรุ่งนี้รอบสุดท้ายแล้ว
โอ้ น้ำมูกไหลบนเวทีตลอด
เป็นหวัด
ไม่หนาว
ร้องไห้
เสื้อปิ้นมา
เสื้อปิ้น
เช็ดบ้าง
เสื้อเป็นหวัดต่อ
กำลังหาตำอยู่กำลังหาตำแหน่ง
จริง พ่อจะมาไม่ปวดหลัง
พ่อออกมานาน
เน็ตไปนั่ง
นั่งก่อนไหม
เราไปนั่งบ้าง
นั่งไหมล่ะ ไปนั่งเถอะ นู่นนู่นมีคนนั่งไหมอ่ะ
มีเรามีเก้าอี้เรามีเก้าอี้
นั่งเหมือนเดิมอ่ะ
พี่นิดให้เก้าอี้นี้ก็ได้
มีเรามีเก้าอี้ เดี๋ยว
นั่งเลยนั่งเลยเอานั่งนี่แหละนั่งตรงนี้
เช็ดก่อน
เจ้าหญิงมานั่งแล้ว
เดี๋ยว
ก็ปวด พอ
นั่ง
โอ้โห
เฮ้ย เนท
สวย
โอเค
มันถ่ายรูปครอบครัวเลยไม่ใช่แต่งงานนั่นไงดอกไม้ ไอ้ฟ้า เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วทะเลาะกันแล้วเว้ยทะเลาะกันแล้วเว้ย อย่าฟาดค่ะไว้อย่าฟาดค่ะขนาดเขานั่ง
โอ้
ไปย่อให้
เหมือนเจ้าคุณเหมือนท่านเจ้าคุณถ่ายรูป
ลูกสาวนายพลลูกสาวนายพล
ทำไม
คนนี้การกินหวน
ผมไม่ใช่อย่างนี้ไง
เออไม่ใช่อย่างนี้
เน็ต มีคนอยากเห็นอ่ะประภัยอ่ะไม่ถ่ายรูปลงไม่อ่ะ
เขาห้าม ห้าม ไอ้จริงๆมีใครอยากเห็นต้องคนที่ลงไปที่กองว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่งดี
ๆจะค่อยเดินนั่งไปดูก็ได้
แล้วจะลงได้เมื่อไหร่อ่ะ
จะคุยไปให้คุณจะเดินไปนั่ง
ถาม
ไม่เอาคู่น้องจะเดินไปนั่งนู่น
ระวังระวัง
นั่นที่ดอกไม้
หน่อย
อะไรอ่ะ
เหมือนนั่งอยู่เป็นตลิ่งนี่เป็นน้
บาย
บาย
เอาไว้อีกมา
จะได้ใช่รองเท้าแล้วมันโดนไฟมันเลยแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราถ่ายไม่โฟกัสขาแล้วกันหน้าแต่ขา
ไม่นั่งหรอกเราไม่นั่งเลย นั่งใส่ห้าง
นั่งไขว่ห้าง
ทำไมอ่ะ
เขาไขว่
นั่งธรรมดาดีกว่า
เดี๋ยวเราไขว่ห้างกันทุกคน
อ่ะทุกคนนั่งแทนเน็ตไขว่ห้าง กินกินอยู่เนี่ย
หน้า
ฮะ
ตุ๊กตา
โอ้
เรียนได้ถ่ายอ่ะสมศรี422
สีดอกไม้ที่มี
ไหนไหนไหนทำคอได้ดิ
ว่ามันไม่ได้อ่ะ
เนททำคอได้ดิ
แป๊บนึงนะขอเป็นเลยนะ ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อน
งั้นแหละ
เล่นท่าเดินค้างไว้ก่อน
ถามว่าใคร
เช็ดฟันเลย ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดจะไปเช็ดเต้
เห็นไหม
เนทเวลาเช็ดอยู่ในกล้องนี่แบบ
คิดไม่ทัน
กลัวใช่ไหม ไม่ทันไม่ทัน
แขนขายาว
แต่ยาวมาก
อะไรสั้นสักอย่างรวมกันแล้วสั้น
สายตาสั้น
อะไรนะ
อะไรสั้น
แขนขายาว
แต่รวมกันแล้วสั้นไง
อ๋อ คือแยกมันยาวใช่ไหมแต่พอรวมกันแล้ว
มันเป็นระยาง
สั้นจุง
เออว่ะเพลินก็แขนขายาว แต่ตัวสั้น
ตาละ
ใครว่าเพลิน
ใครว่าวะ
ไม่มี
ใครว่ามอไซค์คัน
โอ้โห
ไม่รู้ใคร
ทำไมอ่ะ
ออมสองออมสองออมสองมั้ง
พรุ่งนี้ไปวัด
เขาเป็นรปภหรือเปล่า
กลับไปโหวตกลับไปโหวต
ไปดูที่พ่ออ่ะ พ่อโหวตทุกพ่อโหวตอยู่
พ่อเห็นพูดเลย
พ่อนิ่ง
แต่ว่ากลับไปคอนโดโหวตไม่ได้แล้ว
ๆทำไม
ไม่มีเน็ต
เอายังไม่ใช่
คอนโดสูงนี่แหละเป็น
สูงไปสูง
เป็นคนชั้นสูง
ไม่ถึงไม่ถึง
เหรอ
ชั้น12ไปก็มีปัญหา
แล้วของพ่อก็ไม่มีใช่ไหม
เพราะว่า
อยู่แบบไม่มีเน็ต
งั้นก็เล่นล็อบบี้ไปเลย
เฮ้ยทำไมคอนโดไม่เล่นล็อบบี้
ถ้าคอนโดไหนมีติด
เล่นอะไรนะล็อบบี้
ล็อบ
บี้ล็อบบี้
เล่นล็อบบี้ล็อบบี้โยนไปโยนไป
ต้องหาไวไฟนะคอนโด
เมื่อก่อนอะ
ไประเบียงไม่มีเหรอวะระเบียงอะ
ระเบียงหนูยื่นแล้ว คือสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวมันก็ติด
มันมีอุปทาน
หนูว่าอุปทานเองใช่ไหม
มันขึ้น 3G
แต่มันไม่โหลด
แต่แล้วมันคือแอร์
มันช้าอยู่ดี
หลอกหลอกหนู
แล้วไวไฟเมื่อไหร่
ก็มโนให้มันเป็นมโนให้มัน
แล้วไวไฟอีกนานป่ะ
ไวไฟเมื่อไหร่อะ
พ่อติดต่อเขาอยู่มันเอง
ฮะ
มันเองมันเองมันเอง
ได้ยินเป็น birthday
ไม่ได้อยู่ใช่ไหมว่าในอะไร Monday
โอเค
MONDAY
โอเค
Sorry
ดูปากตรงเนสอีกครั้งนะคะ Monday ดูปากเนสอีกครั้งนะคะ Monday
เฮ้ยเหมือนน้องคนนั้นเลย
ชา
ภาษาจีนอะ
วันนี้เนสจะมาสอนเขาว่า salad salad ต้องแยกเป็นสองคำนะคะคำว่า set กับคำว่า lad อ่านแล้วก็เป็น salad อ่านแล้วพร้อมกันพร้อมกันค่ะว่า salad
ไม่พี่เราจะมี spell
แฟนคลับก็บ้า
คุณเนทไม่ได้บ้าหรอกตอนนี้แฟนคลับบ้า
คำว่าเปียโนนะคะมันแยกเป็นสามคำเปียโน P
ถูกต้อง
โนการรวมกันเป็นเปียโน
เก่งว่ะเก่ง
สอนรู้เรื่องเลย
มันเป็นแบบว่าเป็น
เก่งวะ
เรียกว่าอะไรนะเป็นเสียงขึ้นลงค่ะเปียโน
ต้องทำฟันหย่อนด้วย
น้องฟันไม่หย่อนแล้ว
ไม่หย่อนแล้ว
ไม่หย่อนแล้วไอ้นี่
ดูด้านข้างอีกครั้งนะ
ไม่ยอมเลย
เปียโนไม่หย่อนเลยคำว่า salad salad
ดูปากน้องเนทอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ดูปากเนทค่ะนะคะ piano salad
ดูปากนิสาชนอีกครั้ง
วันนี้ได้ไปสองคำนะคะ
พอแล้วสองคำพอแล้ว
พอละเหนื่อย
อ่ะ
จะลืมอ่ะ
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
อันไหนอันไหนอันไหนไปห้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน่เน่เน่
เนทระวัง
พิงไปเถอะ
เออพิงไป
หนูหันตัวนี้มา
หันพนักมาก็ได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หันไปด้านโน้น
เล่นมุกเล่นมุก
เออ
เดี๋ยวนี้ก็หันหน้าไปทางนู้น
อารมณ์ดีนะคะ
เป็นตลกนะเนี่ย
ให้ถอยเก้าอี้หน่อย
เดี๋ยวเก้าอี้มาดีหรือเปล่าดูก่อน
เปียโน
เฮ้ยลมดีเนี่ยน่ะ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 
เขาอ่านว่าแชร์
แชร์
พรุ่งนี้
S เอ้ย S นะ C H A I R
แชร์
พอวันจริงๆไปเจอมาลี
อ้าวคิดว่า SSARE
อะไรวะ
แชร์
แชร์ไงแบ่งปัน
โอ้ย
มือเท่าไหร่มือเท่าไหร่บอกมา It's a flower. Hi สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่โอ๋หัวใจ
เบลค่ะ
มาแอคมาวันนี้แม่ง400รูปแน่นอนอะ
เขาขี้เกียจถ่าย
Flower.
Flower
บอกคำเดียวว่ารักว่ารักรักรักทำไม่ได้แล้วตอนเมื่อกี้บอกทำได้ครั้งเดียว ไม่มีดอกไม้ให้ใคร มีเพียงคำนี้ เป็นภาษาดอกไม้ ให้เธอ
เดี๋ยวก็ล้มอีก
เดี๋ยวพี่ตีเลย
ไปห้างไปห้างไปห้าง
ควรได้ไหมดอกไม้
ไขว่ห้างแบบอุปทาน เสีย
พอเถอะ
ยิ่งกว่า
เอามาเพราะมันจะเก่ง
ไหวห้างแบบอุปทาน
ให้หายก่อนแล้วถึงให้นั่ง
มโน มโนชาวบ้านเรียกมโน
อ๋อ อุปทานหมู่อ่ะ
มโน
สับใหม่
เหมือน3G แล้ว
Imagine ยะ
โง่เลยเนี่ยแต่ถ้าตัดทางใช้ 4G เลย
เฮ้ยหนูจะไปอัพอยู่นะพี่แค่เปลี่ยนซิมเองใช่แต่พ่อก็จะบอกว่า 4G คืออุปทานอีกแหละไม่เร็วกว่าเร็วกว่าจริงขึ้นเลย
จริง ตอนนี้
ไวไฟจริงมันดีมากเลย
ตอนนี้ฟรีนะรีบไปสมัคร
ดีอย่างนี้นี่เอง
มิถุนาจะเสียตังค์แล้ว
แต่ความจริงที่นี่มันมี Wi-Fi ไม่ใช่เหรอ
นี่เรื่องจริงนะเนี่ย
ให้เน็ต
ไม่เล่นไม่ได้
เปิดหาดิ
ไม่ได้
เอาตู้เล่นของพี่เน็ต
พิงหลังมาเถอะ
แต่ 3G ในห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวไว
ว่าเหลือเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย 4G
มันมี 4G เหรอ
ไวกว่า Wi-Fi อีก
จริงไหม
จริง
แต่เราคิดไม่ชัดอะ
เดินไว้
จริง
สูงไปไม่ถึงหรอ
สูงไป
ไป test speed
3G ไม่มีเลย
อัพโหลดดาวน์โหลด30 เมกอะ 4G อะในเซ็นทรัลอะ
ผมฟ้าถ่ายว่าจังหวะกล้ามแขนขึ้นเลย
มีไหมนั่นหรอ Wi-Fi
มีป่ะ
Wi-Fi มีป่ะ
Wi-Fi ของเอ็มอ่ะ
มี
ไม่มีไม่เหรอ
มีใช้
ไม่มีนี่
เปิด
ชื่อ TP Link ตุ๊กอ่ะ
แบต
เปิด Wi-Fi TP Link อ่ะ
ไม่หนูลืมไปหนูว่าหนูมันไม่มีแบต
ไม่มีแบต
ไม่มีแบต
5%
โอเคเก็บไว้เถอะ
เก็บไว้
ชาร์จไหมคะ
ไว้โทรหาแม่ เก็บไว้เวลาที่พาร์ท call me
ป่า
พาข้าวหมี
ตอนนี้
อีพ่ออีพ่อ
อีพ่อ
อีพ่ออีแม่ไปไหนล่ะ
ปกติเห็นอีพ่ออีเม
อีพ่อ
อีพ่ออีแม่
ใช้ยังไงคะ
ไม่ใช่แล้ว
พ่อบอก
อ่า
รอยพ่อ
นี่
ใส่
เนสสรุปพิมเป็นคนอีสานเหรอ
ใครคะ
พิมอ่ะ
ถ้าไม่ได้พิมพ์เป็นอีสาน
เป็นคนขอนแก่นเหรอ
สายมาหลายรอบแล้วบอก
พี่มาจากจังหวัดอะไรยังไม่รู้เลย
พาเหลมาจากจังหวัดไหน
แล้วพาเลทไม่ใช่
พาเลมาจากพิโลก
พ่อพาเลทพาเลทเล่นลิเก
พี่เจี๊ยบยังถามทุกวันนี้เลย เอ๊ะพาเลทอยู่พิโลกแล้วพิมพ์ไปเกิดไหนวะไม่รู้
ลูกหูเปล่าเด็กกันต่อเพลงกันตลอดเวลา
ใช่ค่ะก็พอกัน
ไม่เหมือนได้ยินเมื่อวันนั้นอะสัญญาต้องมาสัญญาไอ้นี่สัญญาว่ามาต้องมา
เวลายกต้องยก
โอเค
บุ้ม
เพราะว่าเก้าอี้
ไม่ใช่
โกโก้ขันอยู่ดี
เออ ไม่ใช่แล้ว
มันระเบิดจริงนะ
เออ
ลมหมดโลกฮัลโหลหมด
แล้วก็วางโทรศัพท์ไว้แล้วก็เอาอันนั้นน่ะโทร
เออ
หมดซะก่อนหมด
ไม่หมดพี่ชาร์จเต็มทุกวัน
มาแล้วค่ะ Yes
คิ้วหนาซ่าสุดๆเลย
อาฟูเหา
วันนี้มีภูเขา
มีแต่ไม่รู้มีเนทหรือเปล่า
มี เนทวันนี้มีเนท
มี
อดดู
เนทยืนคู่กับออม
ไม่มีทีวีอ่ะก็ดูในยูทูบเนี่ย
พรุ่งนี้ไงเที่ยง
อยากดูวันนี้
เดี๋ยวเที่ยงคืนเที่ยงคืน
5 ทุ่มก็มีย้อนหลังให้ดูแล้ว
5 ทุ่มก็มีแล้ว
เออ
ก็ไม่มีทีวีไง
ก็ได้
เน็ตก็ไม่มี
เน็ตก็ไม่มี เน็ตก็ไม่มีโอ้เสียใจด้วย นอนเถอะถ้าอย่างนั้น
ชีวิตน่ารันทด
แต่มียังโอเคนะ
ไม่น่าสงสารในล็อบบี้แล้วกันดูที่ล็อบบี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่มาเล่าให้ฟัง
ไม่ดูก็ได้เพราะวันนี้กลับบ้านไปเดี๋ยวไปล้างหน้าพรุ่งนี้ก็นี่ไง
วันนี้มี
เราเก็บไว้ดูด้วย
ไม่ใช่อีน่ามีนะถึง
มี
ที่แล้ว
มันไม่หาย
กี่โมงนะ
จะเปิดดู
นี่นะ10 ตรง
ยิงถ่ายมันหายอย่างนี้แล้ว
เนทมีปาร์ตี้นะไม่บอกเองไปปาร์ตี้เขา
หายก็งั้นใช่
จานเร็วนี้แล้วหลัง
ดูสองตอนเลยทีเดียววันจันทร์
ก็ได้ได้
ไลฟ์ให้น้องดูสิ
ไลฟ์อะไรวะ
เขียน
คือทีวีก็ไม่มีไงไม่มีอะไรดู
คอมไง
เน็ตก็ไม่มีคอมมีป่ะไม่รู้เนี่ย
เนทมีคอมใช่ป่ะ
คอม
ไม่เอางี้ไฟมีไฟมีอย่างไร
มีน้ำเข้าถึงยังน้ำไฟมี
แล้วใน True Anywhere ไม่มีด้วยนะไอช่องเนี้ยไอช่อง True Asian
แต่ไม่มีเน็ตไม่มีเน็ตก็ตายแล้วเหอะ
ถ้าที่นั่งก็ไม่มีอ่ะ
เปล่าบอกว่าไม่มีเน็ตก็ตาย
แสดงว่าไม่เอาลง
ไม่
เออมันไม่ร้องอย่างเงี้ย
ตัวเองมันท่าดาเราร้องให้
รอบสุดท้ายใส่เต็มใส่เลยอย่างเงี้ยร้อง
พรุ่งนี้ไง
เต็มลงพรุ่งเนี้ย
เดี๋ยวโดนแฟนสุนทราภรณ์ตกเอานะ
โอ้โหวันนี้
เอาเป็นล็อกไงเวอร์ชันล็อก
ตั้ง3 ชั่วโมงป้าคุยกันไปโอเคโอเคป้าคุยไปเลย
เอ้ยไม่ได้มานั่งคนเดียวอ่ะ
พี่ซื้อบัตร
ติดแต่
ติดไง
ไม่มีเมฆ
แล้วพี่ดูหนังพี่ก็ดูคนเดียว
แต่ความจริงคือ
ดูคนเดียว
คนคู่ข้าง
แล้วก็จะมาหาว่าสมมติจะนั่ง A1 A2 A2 คุณคือใครคะแล้วก็ไปประกาศในพันทิป
ไอเหมือนไอ้นี่ใช่ป่ะไอ้นี่ไงที่มันไปเจอ
ที่เขาไปเจอคู่กันไง
บ่อยมากไม่มาหาไม่ได้แล้วค่ะ
เน็ตพี่ก็เลือก
เต็มแม่ยกแล้วเขาก็ดี
คนแสดงก็ดี
ใช่ดีสวย
4 คนดีหมดเลย
ใช่คนชื่อพิมพ์มาเล่นดี
โอ้ย
เล่นใหญ่เวอร์
เล่นใหญ่เวอร์
เล่นใหญ่นะ
เก่งมาก
เก่งมาก
วันนี้พูด
พรุ่งนี้มีใครอยากได้บัตรไหมจะได้ปล่อย
วันนี้
ก็เห็นว่าดีให้คนอื่นดูด้วยมีคนรอรับ
ขายต่อขายต่อขายต่อ
ขายต่อเลยขายต่อราคาขายต่อราคา
ขายต่อเลย
พี่มาแล้วเย้
เย้
กลับบ้านเราเย้
อุ้ย นั่งก่อนก็ได้
ลุกแล้วนะ ลุกแล้วนะหนึ่งสองฮึบ
พี่ปีทอ
เดี๋ยวเอาเก้าอี้เก็บให้เขาก่อน
เขาขอใกล้ๆสักลูกนึงได้ไหมค่ะมากระเป๋าพี่คะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ จะวางอะไรคะ
เปียโน
เปียโน